นี่เขาปรึกษากันเอ้ยนี่ เออ เด็กๆคุยกันเลยอ่ะมีค้อนกรรไกรกระดาษให้
ทุกคนคะตอนนี้คือเป็นก้อนสี่ก้อนน่ารักมาก อ่ะล่วงล่วงล่วงเก็บได้ไหมลูก โอเค เอาล่ะ เรามาสมมุติกันนะคะสมมติกันนะแกพากย์เสียงพากย์เสียงเร็ว
ค่ะคุณขา
นิ้วแน็กว่านิ้วแน็กถือเองกระดาษโอ้ยกระดาษมาดูหัวทำไมล่ะเนี่ย ฝั่งนั้นเป็นยังไงบ้างนะไม่รู้ใครจะออกอะไรอ่ะ ฉันวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นยังไงเนี่ยแล้วเอามาตีหัวเปาดี้ทำไมเราว้ายเปาดี้เจ็บนะเนี่ย
เบบี เบบี เราคุยอะไรกันอยู่ลูกไหนเล่าให้อาฟัง อะไรนะ พี่กำลังวางแผนอยู่
กำลังวางแผนอยู่
KINGMAN ก็วางแผนเหรอเมื่อกี้คุยอะไรกันบ้าง
คุยว่า จะเอานมให้ใครบ้าง จะแบ่งทุกคนกินนม
อ๋อคุยว่าจะแบ่งทุกคนกินนม <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับเกมที่เล่นเลยนะคะคือตอนนี้เพราะว่าเขาห้อยนมไว้มา
ไม่มี ไม่มีเลย อ่ะ
เด็กๆที่ยังไม่ได้เล่นนะครับเชิญลงหน้าเวทีด้านหลังเลยครับลูก
โอเค อุ้ยคุณคะทางนี้เขา
เขาจบกัน ออกมาออกมากัน เขาจบกัน บอสเราเป็นผู้หญิงนะลูก
เออลูก
ผู้ชาย
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง เป็นคำชมผู้ชายเลยนะคะ
เออ
จัมโบ้นี่เคลิ้มเลยอ่ะ
ใครเล่นนะคะคุณตอนนี้ใครเล่นอยู่นะคะ
ตันเทิร์น KINGMAN เบบีนะคะทีมที่หนึ่งแข่งกับเวสลีย์เผาที่มานิวเนค่ะ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขา เอาซ่อนข้างหลังเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแน่นอน
เอาล่ะเอาล่ะ
นี่เขาซ่อนเรียบร้อยแล้วคุณย่าคุณยายห้ามบอกนะ
เออซ่อนไว้นะซ่อนไว้หันหน้าหาคุณย่าคุณยายนะคะ
หันหน้าหาคุณย่าคุณยายอย่าให้เพื่อนเห็นป้ายด้วยอย่าให้เพื่อนเห็นป้าย
แอบดูเหรอจัมโบ้ จัมโบ้จัมโบ้ยื่นกับทีมก่อนที่รักโลก นี่นี่นี่
คิงแมนเบบีแพทเทิร์นว้ายทำอะไรกันลูก
ไอ้ พี่แกล้งนะพี่แกล้ง
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ทีมที่หนึ่งพร้อมนะคะเอาป้ายซ่อนไว้ก่อนนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วหันหลังนะหันหลัง
ได้หันหลัง
ถ้าจะออกอะไรให้กระโดดหันหน้ามาหาคุณย่าคุณยายนะลูกนิวเน็กมาเปาดี้มาหันหลังไปข้างหลังเลยลูก พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หันหลังปุ๊บเบบีซ่อนไว้ข้างหลังก็เห็นอยู่ดี
แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาตกลงกันว่าใครจะเป็นคนหมุนมา
โอเค โอเค
อะไรลูกเมิบเมิบ
เอาล่ะนี่เขาปรึกษากันอยู่นะคะ
เมิบเมิบทำอะไรลูก
คนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะกระโดดออกมานะคะ
เพราะฉะนั้นเรามาพูดพร้อมกันว่าเป่ายิงฉุบนะ1 2 3เป่ายิ
เอาเย้
งฉุบ เป็นอะไรกับอะไรกันกัน
โอ๊ยโอ๊ย
เย้ ฝั่งนี้เป็นกรรไกรค่ะคุณแกง
โอเค แล้วทีมที่ชนะคือทีมเปาดี
เย้ ทีมที่แพ้นะคะ ตกรอบไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมีให้แก้ตัว
ใช
เดี๋ยวมีให้แก้ตั่ว เอาป้ายสลับให้เพื่อนเลยลูก
ทีมที่แพ้ตกรอบไปนะลูกนะมายืนข้างหลังนะคะ โอเค และทีมที่จะแข่งต่อไปนะคะ JAIDEE จัมโม่โมเปิร์ฟนะคะ แข่งกับ momo avocean และ lunar ค่ะ มาเลย
สำหรับเพื่อนที่เล่นแล้วไปอยู่ด้านหลังเลยนะคะ
เอาล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอป้ายหน่อยนะคะเด็กๆ นะ มีอะไรจะเพิ่มนะคะ
อะไรอะไรอะไร เออ
นี่เขาส่งป้ายกันโอเค มีใครแย่งป้ายกันไหมคะลูก เฮ้ย
เอาล่ะผู้เข้าแข่งขันคือใครนะคะ โอเค jummo มาแล้ว jummo มาแล้ว
เชียนเชียนเชียนเอาอันนี้ลูกเอาอันนี้คืนเขาไปลูกเชียนลูกเชียน
จัมโม่เมิร์ฟเมิร์ฟ
คุณโอเชียนจะเอาสองอันเลย
แล้วก็ JAIDEE นะคะ
โอเชียนเอากระดาษคืนฝั่งนู้นไปลูกหมา โอเคขออนุญาตขอบคุณมากครับอาคุณ JAIDEE
เก่งมาก
นี่ เด็กๆเวลาอยู่โรงเรียนเขาก็แบบ อยู่โรงเรียนเขาก็แบ่งปันกันมีใครช่วยเหลือกันนะคะ
JAIDEE อยู่ฝั่งไหนคะลูก
มา
โอเคหันหลังเลยหันหลังแล้วซุบซิบกันหน่อยว่าใครจะเป็นคนกระโดด
เดี๋ยว momo lunar วัวเชียน
ใครจะเป็นคนกระโดดนะ
คุยกันเลยลูก นี่
ฉันว่าเป็น lunar ดีกว่า ฉันว่าเป็นโอ lunar โอเคโอเค
ฉันรู้ไหมว่าใครจะออก
ฝั่งนี้โอเคยังไหนไหนประชุมใหม่
อย่าไปแอบหอมแก้มนะลูกนะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว ถ้าอย่างนั้นยืนเรียงหน้ากระดานหันหลังให้คุณยายเลยลูก
เอาล่ะยืนเรียงหน้ากระดานค่ะเด็กค่ะพี่เชียร์
โอ้
พี่ lunar พี่ momo ยืนหันหลังนะครับลูกเอาล่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะคุณย่าคุณยายช่วยพูดคำว่าเป่ายิงฉุบพร้อมกันนะคะ1 2 3เป่ายิงฉุบ เอา
เสมอนะคะเสมอนะคะ
เสมอเสมอ
เอาละค่ะเอาละค่ะ
เอาใหม่เอา
ว้าย
ไป เดี๋ยว อันนี้ชนะกันด้วยการเป่ายิงฉุบนะลูกไม่ใช่การเหยียบเท้า
เอาล่ะเสมออยู่ไม่เป็นไรมาปรึกษากันต่อค่ะรอบต่อไปจะเป็นใครออกอะไรดีนะจ๊ะ
อีกรอบอีกรอบ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาแป๊บนึงนะพี่เมิร์ฟแต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ โอเคเด็กๆพร้อมนะ
เด็กๆพร้อมค่ะ
คุณย่าคุณยายคะขอเสียงหน่อย1 2 3
เป่า ยิง ชุบ
เฮ้ย ได้ผู้ชนะแล้ว
เย้
เออไม่เป็นไรเบอกไม่เป็นไร
ไม่ใส่ใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแก้ได้
มันแหม แพ้แล้วเอาใหญ่เลยนะ
เออไม่เป็นไรโออานี่มีแก้สักที ไม่เป็นไรนะคะโอเค
ค่ะคุณขา โอ้
รอบต่อไปผู้ที่ชนะรอบที่แล้ว
ค่ะ
เดินมาเลยค่ะ
นั่นล่ะ ทีมเปาดี้นะคะ wesley และนิวเน็กนะคะจะแข่งกับทีมของ momo avocean และ lunar นะจ๊ะ
ไปแล้วอ่ะ
ที่เหลือเชียร์ได้นะ อันนี้ปรึกษากันเหรอลูกเราจะเอาอะไรกันคะลูกเบบีลูก เบบีก็ไม่รู้หรออ๋อแต่อยากคุยกันก่อนเนาะเราปรึกษากันก่อนสิ
เอออ่ะปรึกษากันสิปรึกษากัน
ค่ะ
เป่าดีว่าเป่าดีว่าไอ้ lunar มันต้องออกกรรไกรแน่เลยอุ้ยแต่ว่าฝั่งนู้นน่าจะออกกระดาษนะกระดาษหรือเปล่านะ
จะออก
ใช่แล้ว
ชอบเวลาเด็กๆคุยกันอ่ะ
<laughs>
โอเค
อ่ะพร้อมแล้วหันหลังให้คุณย่าคุณยายเลยจ้ะหลุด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 
เฮ้ย เอาละเอาละ
เออ
เขามีการสลับเปลี่ยนป้ายกันด้วยนะคะ
อุ้ย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเรามาดูกันว่าใครจะชนะแมตช์นี้นะคะแมตช์หยุดโลก
เอาล่ะเด็กๆพร้อมนะคะคุณย่าคุณยายพร้อมนะคะพูดพร้อมกัน1 2 3 เป่า
เป่า
เย้ ชก
เฮ้ยจุ๊บเอ้ย
ว้ายอ้ายเสมอนะคะ
เปิดอีกแล้
เฮ้ย
ว
นี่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 
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาละค่ะเอาละค่ะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
แกล้งกันลูกไม่แกล้งกันลูกนะมา
อ่ะขอประชุมอีกรอบขอประชุมอีกรอบ
รอบหนึ่ง
ประชุมอีกรอบฉันว่าเป็นแกดีกว่านะเอาไปเลยทีแน่
KINGMAN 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 ว่ารอบนี้ทีมไหนจะชนะ
เออ
เปาดี้ค่ะ
เออเชียร์เปาดี้
อ๋อเชียร์เปาดี้
KINGMAN เชียร์เปาดี้นะลูก
เบบีเบบีเบบีเชียร์ทีมไหน
เบบี้เชียร์น้องเชียร์เชียร์
น้องเชียร์เชียร์
น้องเชียร์
น้องเฉียนเฉียน
เด็กๆพร้อมนะคะเป่ายิงฉุบพร้อมค่ะพร้อมแล้วเป่าเย่
ชุบ เฮ้ยชุบอ้า
เฮ้ยกินกันไม่ลงนะรอบสุดท้ายนะ
อุ้ย ใจตรงกันเกินไปหรือเปล่าละทีมนี้
ไม่เป็นไรมาเอาต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
พี่เอาหันหลังเลยหันหลังเลย
หลังเลยมา
มาเร็วเกมเร็วกับมือเป่า
โอเค เย้
ชุบ อ้าชุบ
เย้
อ้าเย้
และทีมผู้ชนะได้แก่เปาเด้ wesley และเนวเนค่ะ
ไปไหนล่ะลูก เป่ ดี้นะคะ wesley และนิวเน็กนะคะเป็นผู้ชนะ มายืนฝั่งนี้เลยลูกผู้ชนะมายืนฝั่งนี้ได้เลย ฝั่งพี่นกฝั่งพี่นกมา เราแพ้ไปตั้งแต่เกมแรกแล้ว นี่เนี่ย ยืนฝั่งนี้เลยนะ ยืนฝั่งนี้มาเรียงกันยืนเรียงกันยืนเรียงกัน เอาล่ะ
ค่ะคุณขา
เราแพ้ไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ไป momo โดนเลยโดนเลย
และฝั่งคุณแกงนะคะ
เอาเอาเอา คุณคะสนุกจังเลย
อยากเล่นด้วยจัง
เอาละค่ะเด็กๆค่ะ
ค่ะ
เราได้ทีมผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้อง
และอีกหนึ่งเกมสั้นๆค่ะคุณขาอีกหนึ่งเกมสั้นๆผู้ชนะของเรานะคะก็คือ wesley paody และนิวเน็กเนี่ยจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า A E I O U
เย้
นี่ เด็กๆ
เกม A E I O U คืออะไรคะคุณแกง
เด็กๆเคยเล่นเกมอันนี้ไหมโกโกวาเดชีนะ เด็กว่าเคยเล่นตอนที่โรงเรียนครูสอนให้เล่นอยู่ นะคะ
นี่ avocean เขาเคยเล่นเขาไปที่สตาร์ทแล้วค่ะคุณ
ใช่แล้วนะคะ สามคนนะคะเด็กๆสามคนนั้นจะเป็นคนที่จะต้อง หันมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่หนูอยากจะหันนะลูกนะ หันพร้อมกันลูกนะหันมาปุ๊บถ้าเห็นเพื่อนๆคนไหนอ่ะเขาแบบเฮ้ยกระดุกกระดิกหนูวิ่งเข้าไปฟาดเขาเลยนะลูกนะ แต่ตีเบาๆตีเบาๆ <laughs> เป็น feel ว่าชี้ได้เลยเฮ้ยเห็นคนไหนคุณย่าคุณยายช่วยกันด้วยนะคะว่าใครเป็นคนกระดุกกระดิกนะคะ
สำหรับฝั่งนี้นะคะใครที่มาแตะตัวก่อน
ค่ะ
แตะตัว
ค่ะ
wesley paody และนิวเน็กใครก็ได้คนใดคนหนึ่ง ใครแตะตัวก่อนชนะไปเลย โอเคไหมจะได้ย้ายไปอยู่ฝั่งคนชนะ โอเคไหมพร้อมนะ แต่ตอนนี้มันเหลื่อมล้ำกันนิดนึงเนาะข้างหลัง ยืนให้มันเป็นหน้ากระดานหน่อยลูกเป็นหน้ากระดานในระนาบเดียวกันในระนาบเดียวกัน นี่ใจดี
แน่น่ะ มันจะมีคนที่ไม่ค่อยจะนิ่งอยู่นะคะดูว่าเขาจะนิ่งได้แค่ไหน
ถูก
นะคะวันนี้ ไม่โอ้ยjummo น่ารักจูงมือเบบีด้วย นี่ล่ะนี่ล่ะ
เอาล่ะฝั่งนี้ถ้าพร้อมแล้วพยักหน้าหนึ่งที โอเคพร้อมแล้วพี่เชียนเขาต่อให้วะพี่เชียนเขามาอยู่ข้างหลังเลย
ดนตรีพร้อมนะคะ
เอาล่ะ
เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้ว music
เดี๋ยวนะ
เอาล่ะเอาล่ะมาดูกันใครกระดุกกระดิกใครดุกดิกใครดุกดิกใครดุกดิกเอานิ้วเล็กเอาใครดุกดิกใครดุกดิก
อุ้ย อุ้ยใคร อยู่เฉยๆลูกอยู่
มีไหมมีไหมมีไหม
นิวเน็กนิวเน็กอย่าเดินลูกนิวเน็กห้ามเดินลูก
เอาล่ะเอาล่ะ
อุ้ย เอ๊ะ มีใคร
เปิดนิ่งมากนะคะตอนนี้นิ่งมากนะคะ
สุด
เอาละค่ะเอาละค่ะโอเค ระวังนะรอบต่อไปนะคะมานิดๆมาเลย โอ้ยเบิร์เข้ารอบเรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว music เฮ้ยหยุด
เฮ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอาละมาดูเฟรนช์ฟรายกันนะคะมาดูเฟรนช์ฟรายกันนะคะ นะคะ paody มาเช็คเฟรนช์ฟรายหน่อยลูก
หัวเชียร์ระวังตกลูก
มาเลยนิ้วเล็กมาเช็คเฟรนช์ฟรายหน่อย อันนั้นเข้ารอบไปแล้วนะคะมาเช็คเฟรนช์ฟรายกันนะคะ เอ เป็นการทักทายนะคะ จากนอกโลกทักทายสู่โลกนะคะ ยังไม่เข้ารอบนะคะระวังนะคะโอเชียนะคะ ทนไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วแกล้งจังเลยแกล้งจังเลยนี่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 
นี่แน่นี่แน่ เอาล่ะ ตามกติกาของเรานะคะใครที่แตะตัวนิ้วเนกเปาดี้และ wesley ได้ก่อนจะชนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ music ค่ะ
หนูเขาย้ายไปฝั่งนู้นแล้วลูกเขาย้ายไปฝั่งนู้นแล้ว
ไหนเขาย้ายฝั่งแล้วเขาย้ายฝั่งแล้ว
อายศค่ะ
อ้าว งงเลยงงเลยฝั่งนู้นงงเลย
เหมือนว่าเราจะเข้ารอบนะฝั่งนี้แต่ว่าไม่ใช่นะคะเราต้องแตะตัวเขาให้ได้นะเขายังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เอาละค่ะ
เกมยังไม่จบนะคะเกมยังไม่จบ อ่ะไปต่อลูกไปยืนต่อไปยืนต่อไปยืนฝั่งนู้นต่อลูกไป
ย้ายไปฝั่งนู้นแล้วนะคะทุกคนต้องไปแตะฝั่งนู้นนะจ๊ะ แตะฝั่งนู้นนะ ถ้าพร้อมแล้ว music ฮะ
momo งง
โอ้โห
ผมชนะแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ยังไม่ชนะไม่ชนะนะคะเอาละค่ะ คนที่ไปแตะสุดท้ายนะคะจากในเกมนี้จะต้องออกมาเต้นไก่ย่างนะคะเอาละค่ะตอนนี้กำลังเช็คนะคะ นี่เช็คอยู่นะคะอุ้ยตั้งใจเช็คมากเลย
JAIDEE เป็นผู้ชนะไปแล้วนะคะเพราะว่าแตะ wesley ได้ไปแล้วนี่ดีใจดีใจ
อันนี้อยู่ฝั่งนู้นเลยนะลูกนะโอเค
JAIDEE คอยเช็คเพื่อนนะลูกไป
เล่นจมูกเล่นจมูกเล่นจมูกมา
ไปนิ้วเน็กไปประจำที่ครับ
คืออยากจะปิดมากอยากจะปิดมากนิ้วเน็กเชิญเลยครับผม
ไปนิ้วเน็กฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้นอะไรเนี่ย
นิ้วเน็กเปลี่ยนฝั่งเหรอลูกนิ้วเน็กอยู่ นิ้วเน็กก็คือแกล้งไม่หยุดนะคะเอาละค่ะ เฮ้ย momo มาถ้าพร้อมแล้ว music เฮ้ย เฮ้ย
momo เอา jummo แตะ paody ได้แล้วชนะค่ะ และ MRSATURNWORLD แตะnilknhake ได้แล้วชนะเหมือนกัน ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเรานะคะ เหลือแอะแอะโม่โม่ทำอะไรลูกโม่ทำอะไรถอยหลังมา3ก้าวเลยถอยหลังมา3ก้าว เหลือ momo lunar avocean muvmuv และ KingMan BABII อยู่ไหนนะ อ๋อ BABII ชนะแล้ว BABII ชนะแล้ว
แล้วนะคะ
เอาล่ะ
โอ๊ย รอบนี้นะคะ
เอาล่ะ กติกาของเราเหมือนเดิมนะคะ ต้องแตะตัว paody wesley แล้วก็nilknhake ให้ได้นะคะ
นะไปฝั่งนู้นอีกแล้วเหรอ
ค่ะพร้อมแล้ว music
ว้าย โอเค ตอนนี้ฉันคิดว่าเราได้ละ ได้ผู้แพ้ละ
ยังเหลือสองคนค่ะคุณ โอเค
จะมา
ตอนนี้jummo lunar และmuvmuv ผ่านเข้ารอบไปแล้ว
ว้าว
เรายังเหลือสองเขียว
สองเขียวนะคะ ซึ่งจากคณะกรรมการตัดสินเบื้องบนแจ้งมาแล้วนะคะ
ว่า
สองคนนี้เป็นคนที่แพ้นะคะ ขอเสียงให้กับ KingMan และavocean จ้า เอาละค่ะ
เรามีบทลงโทษไหมคะคุณแกง
บทลงโทษกับอุ้ยขอบคุณเอ้ยมีโค้กด้วยนี่ นี่ นี่
บทลงโทษของคนแพ้ในวันนี้
ค่ะ
เราจะให้เขาเต้นบทเพลงที่ฮิตที่สุดตลอดกาล
ว้าว
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า ไก่ย่าง นะคะ คุณย่าคุณยายเคยร้องเพลงไก่ย่างเป็นนะคะ ขอเสียงดังๆเลยค่ะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดดไม้เสียบมันจะโดดไม้เสียบเสียบตูดซ้าย
เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อน
จริงๆร้อน
เล่น speed มาไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อน
จริงๆร้อนจริง
เออปรบมือเอาเป็ดย่างถูกเผา เป็ดย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบเสียบก้นซ้าย
เสียบก้นขวา
แล้ว
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
โอเค และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ GMMTV Fandom Character วันนี้ค่ะ
ๆนี่ล่ะโอ้โห ทั้งเต้นทั้งเล่นเกมทั้งวุ่นวายหมดเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเด็กก็คือเด็กนะคุณเอ้ยนี่โพสหน่อย
นี่แน่เขาโพสทุกมุมเลยนะคนนี้เออ เออ
นะคะทุกๆวันนะคะที่เราได้มาเจอหลานๆมาเลี้ยงเด็กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะน้องๆก็จะมีความซุกความซนในสไตล์ของตัวเอง นะคะเอาละค่ะเด็กๆจ๋าหันหน้า หาคุณยายทั้งหมดเลยครับลูก
ทั้งหมดแถ ว
เพื่อความสนุกสนานก่อนจากกันไป เดี๋ยวจะให้เต้นก่อน แต่ยังไม่ต้องลงนะจ๊ะเต้นโชว์ยากๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายรูปกันนะคะเอาละค่ะ อยากได้สมกึกสมกักได้ไหมจ๊ะคุณพี่คะ สมกึกสมกักอยากเห็นกันมากเลยนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะฟลอร์นี้
มา เด็กๆกับพี่ย่ำอยากเห็นทุกๆคนเลยนะคะลูก
ฟลอร์นี้จะเป็นของใครนะคะ จับตาดูดีๆนะคะ
มาถ้าพร้อมแล้ว music
แต่งงานอยากแต่งงานอยากแต่งงานอยากแต่งงาน
โอเคขอเสียงให้กับเด็กๆทุกคนด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย
เสียงแตกนะคะคุณทางนี้บอกไม่เหนื่อยอ่ะเมิบเมิบหอบแล้ว
เสียงแตกนะคะ ขอแพ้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 เลยนะคะเอาละค่ะ ถึงเวลาของการถ่ายรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวหันมาทางหน้าจอทางนี้เลยครับเด็กๆครับกลับหลังหันจ้า
เปิดกลับหลังหัน
ปุ๊บเฮ้ยมารวมกันตรงกลางเลยครับรวมกันตรงกลางเลย
มารวมตรงกลางเลย คุณย่าคุณยายซับหน้ารอนะคะ ใครซื้อกระดาษซับหน้ามันแล้วนะคะ หยิบขึ้นมาซับรอได้เลยตอนนี้นะคะ
นะคะ
นี่ lunar บอก lunar หันไปบอกไหนซับหน้ายังไงนะลูกซับหน้าซับหน้าซับหน้ารอนะซับหน้ารอ แล้วหนูจะอยู่ตรงไหนล่ะลูก
เฮ้ยหิวทัดไทย ไม่แล้วตัว jummo คือมีมีมเต็มไปหมดไม่เข้าใจเหมือนกัน น่ารักมากเลย เอาล่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ
ครู่เดียวนะคะ
เห็นทุกคนแน่นอนแถวหน้าไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่ากล้องเราเป็นมุมกดนะคะ
อ่ะโมถอยหลังนิดนึง พี่ถอยหลังนิดนึง อุ๊ยอะไรนะเมื่อกี้เบ บีอะไรนะลูก BABII มีอะไรจะบอกกันนะลูกนะ อะไรนะลูกอะไรนะลูก เบบีกลัวยากันยุงมันจี้ ก็นั่งข้างกันน่ะ
ไม่เป็นไรลูกเขายังไม่
ตายละ
เป็นไรเขายังไม่ได้จุดลูก
ไม่เจอ
ยังไม่ได้จุดลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูน่าขำนะ KINGMAN อยากพูดอะไรไหมลูกมีอะไรอยากพูดไหม ถ้าไม่มีก็บอกไม่มีได้นะลูกไม่มีโอเค
อยากถ่ายรูปแล้ว
อยากถ่ายรูปอยากถ่ายรูป ยิ้มลูกยิ้ม
1 2 3แชร์1 2 3แชร์1 2 3แชร์โอเค
วิดีโอไหม
ต่อไปค่ะวิดีโอนะจ๊ะวิดีโอเด็กๆสนุกสนานได้ถ้าพร้อมแล้ว
กล้องพี่เฟิร์นเลยลูกกล้องพี่เฟิร์น
1 2 3เย้ เย้นี่มือกิ้งไปเลยกิ้งโชว์นะคะ
นี่เขายัง pose ได้
โอเค
เขา pose ได้นะคะคุณ นี่ เอาล่ะยืนขึ้นได้เลยลูก
อายุขึ้นนะคุณย่าคุณยายนะคะ
ยืนยังไง MRSATURNWORLD จะต้องยืนยังไงล่ะเนี่ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ไหนล่ะลูก MRSATURNWORLD จะต้องยืนยังไงนะ โอเค เก่งมาก
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะทุกท่านวันนี้นะคะมีใครมารออัลมอนด์โปรเกรสบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยอ่ะขอบคุณกันใหญ่เลยตรงนั้น
มีใครมารอณนนท์ และมีใครมารอจูเนียร์มา โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเดี๋ยวได้เจอกับช่วง fansign ทั้ง3ช่วงของวันนี้เลยนะคะเอาละค่ะคุณนพผาวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะน้องๆมีความสุขมากๆเน้นย้ำอีกสักครั้งค่ะคุณนก
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะ Lucky Bag มูลค่า 500 บาท
สอง ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นรับคูปองสำหรับถ่ายรูป1ต่อ1กับ
ค่ะ
GMMTV Fandom Character
ค่ะ
นะคะใครได้คูปองแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนนะคะด้านหน้านะคะเพื่อที่จะเลือกถ่ายรูปกับใครก็ได้นะคะจะเป็นนิ้วเน็กหรือ
ค่ะ
jummo ที่กำลังก้มหน้าอยู่ตรงนั้นก็ ดีนะทักก่อนไม่อย่างนั้นลมจับนะคะเอาล่ะเด็กๆจับมือโค้งขอบคุณคุณย่าคุณยายกันหน่อยค่ะ มาจับมือลูกเบบีไม่มีที่อยู่ <laughs> เบบียังมาข้างหน้าเลยลูกเอาโอเคอ่ะจับมือลูกจับมือ
เบสลี่ โอเคไข่ต้มไข่ต้มหันมาทางคุณย่าคุณยายลูก
อ่ะจับมือพร้อมกันขอบคุณ
มา คุณค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
หัว
แล้ววันนี้ fandom character กับหลานๆทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวมาก่อนลูก
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
สำหรับวันนี้
13 คนเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
จะได้ลงกี่โมง
ค่อยๆลงเลยลูก
โดนเสียงแปลกๆสวัสดีค่ะลง
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขอไปจุ๊บไปดิ
ไม่กลัวยากันยุงเหรอ ไม่กลัวยากันยุงเหรอลูก อันนี้คืออะไรคะแกงเอ็กโคหรืออะไรลูกอะไรคะอะไรโอ้บ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบาย มาจะต้องเชิญเลยครับผมจะต้องเชิญเลย
อะไรครับ
ไม่ลงไม่ลง
ลาโซ